มีเฟสหลักอ๋อนี้ไม่ใช่เฟสหลักเหรอ ลูกสองโคตรกล่องแข็งเลยวะ มันขึ้นไปหาสองข้างบนเหรอ
ใช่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  มันอยู่ตรงบันไดนะพี่
เอาแม่ง
อ้าวไอ้เหี้ยพี่ดูเรื่องผมดิ
อ๋อเออว่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ยื้อได้ก็ยื้อไปก่อน ไม่นานไม่นานไม่นานพี่ไม่นาน เดี๋ยวผมเน็ตน้ำลงให้แล้วกันเดี๋ยวรอแป๊บนะเดี๋ยวผมกับเน็ตพี่ถือปืนรอเลย เน็ตแบบว่าไล่มันขึ้นไปบันไดบนเฉยๆเราจะได้เดินง่ายขึ้น มันอยู่ไหนวะพี่ล่าสุดอ่ะ
ฉันสิ ยึกยักวะยึกยักยึกยักยึกยักกับปักกิ่งแล้วก็
ผมปีนหลังคาให้ปะ
ได้ อุ้ยเฮียมึงใครเนี่ย <laughs> สัตว์ ตกใจขอโทษครับ
มันอยู่ขวาแล้วพี่ อ้าวไอ้ควายยิงไม่โดนแม่ง ไม่มีสโคป พี่กูตึง นี่ไงเจอพี่กู ไอ้เชี่ย พอคลิกสโคปไปแม่งเป้าไม่ตรงยิงไม่โดนเว้ย หัวแม่งโผล่อย่างเงี้ยพี่หัวหลิมอะ
Marked a location.
หัวหลิม ไหวเราไหวพี่เราไหวเนี่ยแหละเหตุผลที่มาสอง
Thank you.
แม่งเอ้ยกูมาหนึ่งกูกลับบ้านแล้วเนี่ย
สบายบุ๋ยสะดือโบ
<laughs> พี่มีคนชิด
บ้านยาวตาย
แล้วก็ตรงนี้มี
Watch out!
ด้านล่าง ขอบฝั่งโน้นอ่ะ ผมจะเป็นสไปเดอร์แมน ฮึบ อ้าวเชี่ยมันไปไหนแล้ววะ
เฮล
เฮ้ยน็อกหนึ่ง
สวยครับ
หมดแล้วเหรอวะ
Watch out!
ฝั่งเนี้ยไม่ชัวร์เลย ไม่ตาย
ที่ ตรงเนี้ย
Watch out!
ไอเนี้ยคนที่พี่ยิงนะคนแล้วไม่รู้ตัวเหลือตัวท้ายหรือว่า
ไป
เพราะมันตายเลยอ่ะ
ต่อตายเลยเหรอ กำลังจะบอกให้ไปปิดไหม
ใช่
เฮ้ยพี่ดูดีนะเว้ยระวังนะ
แหมมึงฟาร์มก่อนนะสิรู้
มันขาดอาจจะไม่ขาดตัวหนึ่งนะพี่
กูรู้
อย่ามารู้ทันดิ <laughs> มันอาจจะเหลือสักตัวนึงนะเว้ยพี่ลองดูดีแม่งอาจจะติดแถวเนี้ย
รู้หมด รู้หมด
I got supplies.
ไม่ลองหาดูก่อนสิ
ไม่เป็นไร
มันมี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 เผื่อมันมีจริง
กินคลีนรีเฟกได้ สบายบือสะดือโบ กินคลีนนะ
พี่ไม่ลองเดินดูหาก็ดูหรอ แบบวิวหลังคงหลังคาอย่างเงี้ย
ไม่ ฮะ เป๋าสามว่ะ
I got supplies.
เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกว่าพี่น้อง
คำหลอกลวงของไอ้สองอ่ะคือเอาไว้หลอกแชหลอกกับผู้หญิงแค่นั้นแหละจริงๆเฮ้ยโอ้โหขอบคุณ500ดวงนะครับพี่น้ำหวาน
เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกว่าพี่น้องอ่ะรู้ทันไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ยประจำเหลี่ยมมันอย่างเงี้ยแบบเอ้ยพี่ผมกลับบ้านแล้วแม่งไปต่อไปหาใครก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด เนี่ยเห็นไหม